ใครยังไม่ชิมเนี่ย พอแล้วแม่ไม่เอาแล้ว ใครเอาแบบแพ็กเกจเนี่ยน่ารักดีว่ะ เออ น่ารักดีไหมบ้างดี
เออฉี่ไปไหนว่าเมื่อกี้ยังขึ้นอยู่
ชิมไหมลูก
ครับผมมาก่อนเลยครับ ขอบคุณครับ
อยู่นี่อยู่ไหนลูกเคอยู่ไหน
อยู่ห้วยขวางครับ
ห้วยขวางอ๋อแล้วใครที่อยู่พระโขนงอะที่ออฟเคยหาประจำมาใคร
ก็ผมเนี่ยแหละครับ แต่ว่าผมย้ายออกมาแล้ว
อ๋อ
ย้ายย้ายมานานแล้วครับ
นั่นน่ะสิ
ก็เมื่อก่อนก็ออฟก็ไปหาผมนี่แหละครับ <laughs> ออฟไปนอนกับผมเนี่ยครับ
เออแล้วก็ถือว่าเอออยู่ห้วยขวาง เอออยู่บางนาอะไรอยู่พระโขนง
บางจากฮะ
เออเออนั่นแหละ เพราะเพราะแค่นี้เขากันมานานแล้วตั้งแต่อยู่
ตั้งแต่เรียนนะครับ
เออเรียน แล้วนั่นแหละพวกไอ้พวกไอ้ ทับทิมทับเติมมันไปไหนกันแล้วลูกทำงานฝรั่ง
ก็ทำงานแยกๆกันทำงานนะครับ
เหรอ แล้วเขาก็เลยแยกกับแฟนเขาจริงๆเปล่า
อ่าลองดูได้ขึ้นไหมมันน่าจะขึ้นแล้วแหละ Bad connection what what the fuck ตกไหมกระตุกไหม
ไม่เดินเลย
ไม่เดินเลย Fat story
ทานไก่ไหม เอาใส่เนื้อทานไม่ได้แย่ทาน
เรื่องมาแปะรูป
ไอ้เจ้าของร้าน เจ้าของร้านทักทาย ขอบคุณครับพี่เอก เดี๋ยวตอนมันอัพอัพย้อนหลังมันน่าจะได้ดีกว่านี้มั้ง เราซื้อเผื่อพี่เปล่า
นี่อันนี้ซื้อเผื่อนี่
ไหนแนวของพี่
นี่ไง
ไม่อะไรไม่ได้ซื้อกินเองเหรอ
ไม่ซื้อเผื่อ
มาช้ากว่าเดิม
เอามันดีเลย์ไงปิง ไออย่างนี้กระตุกไหมไม่กระตุก
ไม่
อันนี้คือย้อนรีกลับไปดูใช่ไหม
มาก็มันหมุนหมุนแล้วมันก็เล่นให้อย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ มันก็อยู่ที่เน็ตอะอ่ะ เฮ้ย <laughs> อ่ะ ไปดู แบบกระตุกกระตุกนี่แหละ อยู่หน้าเจ้าของร้านครับพี่อ้วน
ย่างย่างชิ้นใหญ่แล้วก็แล้วก็ตัดมันก็หล่นไปแล้วเวลาหมักแล้วให้
พี่อ้วนครับพี่อ้วน <laughs> มึงมองผ่านลอดนี่มาดิ ลอดมึงมองผ่านตรงนั้นลอดทางนี้มา เออเออทักทายได้ไหม นี่ <laughs> เจ้าของร้านกำลังวุ่นอยู่ เป็นคนเอาถ่านนะฮะ เจ้าของร้าน พี่อ้วนเฟสเฟสตอรี่เอ้ยอ้วนตรงนี้
แล้วเวลามันย่างมันจะได้ไม่ร่วงไงเวลามันย่างอ่ะเหมือนเหมือนเราทำหมูน้ำตกนึกออกไหมเหมือนเราทำหมูน้ำตกเหรอ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่
เหมือนเราทำหมูน้ำตกนึกออกไหม เออเอาแผ่นใหญ่ๆให้มันให้มันแล่แผ่นใหญ่ๆมาให้เราเลยสิบโลอะไรเงี้ยนะแล้วก็หมักหมักย่างย่างเสร็จก็หั่น
เนื้อย่างพี่อ้วนครับ Fat Story มันมีแบบชื่อโครงการหรืออะไรไหม
ตลาดมะลิไง โครงการตลาดมะลิตรงเมืองทองอ่ะ
นั่นแหละหมายถึงว่าโซนที่อ้วนมันอยู่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะใกล้ๆโซนร้านเหล้าอ่ะอ่ะแค่นี้ดีกว่าใกล้ๆอินบ็อกอ่ะ
อ่า อยู่ข้างๆ inbox อยู่ฝั่งซ้ายมือ ข้างแถวๆร้านเหล้า คือกินเหล้ามาเมาแล้วมาตีเจ้าของร้านร้านนี้ได้อย่างเงี้ยเหรอ
กินเหล้าแล้วหิวไง
อ๋อ กินเหล้าเสร็จแล้ว
พอหิวปั๊บก็มาลง
โดนน้ำเยอะ
อ่า
นะโดนน้ำเยอะก็มาลงอาหารที่นี่
อยากแกล้มอยากแกล้ม
อ่า ร้านใน Fat Story นะครับก็ แวะเข้ามาได้ เจ้าของ
ต้องรีบๆมานะ
ทำทำไมครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีที่นั่ง
อ๋อ คือคนเต็มร้านเลย
เปล่าโต๊ะไม่ได้ตั้ง
<laughs> ตะ โต๊ะตั้งแล้ว
อ๋อโทษโทษโทษ
เออแต่ร้านเนี้ยคือ
ครับทำไมครับ
เวลาเวลามากินเนี่ย
ครับ
ต้องสั่งหลายๆจานนะ
เฮ้ยทำไมฮะคือว่างั้นเดี๋ยวรอคิวกันนาน
เออ
เอามึงอะไรเนี่ยชงอะไรมาเนี่ย
มึง มึงส่งผิดมุก
เอาเหรอโทษโทษ เอายังไงฮะ
มึงต้องบอกว่าเขาให้เยอะเหรอกินแป๊บเดียวหมดเนี่ย
อ๋อขอโทษเอามาใหม่มาใหม่มาใหม่
ครับผมอันเนี้ยร้านเนี้ยถ้าจะสั่งอ่ะต้องสั่งสองจานนะจานเดียวไม่พอ
เฮ้ย ทำไมฮะเพราะว่าเออมัน
อร่อยมาก
กินเยอะกินไม่หมดเลยเหรอครับ
เออมันเขาให้น้อยครับ
เนี่ยเป็นอย่างนี้ไง
มุกครับมุกมุก
แซวเล่นนะแม่จริงจัง
นี่ฮะก็ ทำเองทุกอย่างครับ เออเห็นนี่หว่า นี่ติดกับนี่เลยอะไรนะ เออร้านอะไรวะ
บ้องบ้อง สูงหน่อยแบบเปรี้ยว
ถอยหน่อยอ้วนถอยหน่อย
อ๋ออ๋อชื่ออะไรเอาชื่ออะไร
ใช่ใช่
ตัวเล็กนั่งอย่างเงี้ย
ครับแม่
เอาชื่ออะไรที่เหมือนเหมือนตัวเล็กอ่ะ
แพร แพร
เออแบบน่ารัก ว่า
เดี๋ยวบ้อง เดี๋ยวบ้อง เฮเดอร์ จานหนึ่ง
กลับโคราชบ้านมัน อันนี้ไลฟ์เหรอ
เออเปิดไฟให้ดูดีขึ้น เนี่ย Fat Story
Fat Story
Beef and Grill
เขาอยากได้สูงนี้ Fat Story แล้ว
เนี่ยหมดแล้วเห็นไหม
เอาสูงอีกนี้ใช่ป่ะ
เจ้าของร้านทำแล้วแดกเอง
สวยดีว่ะ พี่หนึ่งจับหน่อยพี่หนึ่ง
ไอวินเทจนะให้เข้ากับสไตล์ร้าน ในร้านบน YouTube อะภาพมันแปลกมาก Fat Story by เล็กอ้วน เปิดร้านเองทำเองกินเอง ปิดร้านเอง มานี่ไม่ได้เปิดร้านนี่มามานี่มาซื้อขอซื้อนี่ไม่ให้นะไม่ขาย
แดกเอง
เอาไว้แดกเอง
ไอ้สัตว์
เขาถึงบอกไงว่าของดีเก็บไว้กินเอง อย่าไปขายให้ใครเขา มีอะไรจะบอกอ่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านไหมครับ
ฝากฝากด้วยนะครับ
ฝากฝากอะไร
ฝากมาฝากร้านผมไง
อ่า
ร้าน Fat Story ตลาดมะลิอยู่ฝั่ง ซ้ายมือของ
กล้องอยู่ฝั่งนี้มึงมองอะไร
กูมองให้มันให้มันคิดตามไง
อ๋อให้มันคิด
<laughs> ฝั่งซ้ายมือของ inbox
ครับ
ฝากด้วย
อ่ะมึงมองที่เดิมนะเดี๋ยวกูจะหันมาให้ตรงนี้
กูมองทางนี้แล้วกันฝั่ง
อ่าอ่า ไอ้สัตว์เลย
ฝั่งซ้ายมือ inbox ตรงมา
เอาแบบง่ายๆรวบๆเลยว่ามาตลาดมะลิแล้วมาตรงไหนถึงจะเจอร้านมึงเนี่ย
โทรหากูไหมโทรหากูไหม
โทรหาอาทิ้งเบอร์ร้านไว้ครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
หกหกศูนย์ศูนย์
หกหกศูนย์ศูนย์
ใช่บอกร้านเล็กอ้วน
ร้านเล็กอ้วนนะฮะโทรมาเนี่ยไม่ต้องถามร้านนะก็โทรไปก่อกวนได้เลยทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะพี่อ้วนตื่นหรือยังอย่างงี้อ่าโทรถามได้เลย อันนี้ทำอะไรครับ
ทำซอส
นี่ฮะนี่คือแพ็กเกจจิ้งของร้าน Fat Story นะครับ เป็นกระดาษเขาเรียกว่ากระดาษอาร์ตมัน
ไม่ใช่อันนั้นเลย
กระดาษอะไร
มันเป็นกระดาษมันว่าอะไรนะการโลกร้อนอ่ะมันย่อยสลายเร็วอะไรพวกเนี้ย แล้วเขาเคลือบ
อ๋อโหนี่นี่นี่ทำร้านอย่างเดียวไม่พอ
Eco eco
เขาเรียกว่าอะไรนะกูจะ eco ใช่ไหม
economic
อีเฮียก็ได้อะไรนั่นน่ะ
เออ economic เศรษฐกิจไอ้สัตว์ไม่เกี่ยวกัน
ไอ้เดี๋ยว อะไรครับ
โอ้ย
นะก็นี่ทำร้านอาหารอย่างเดียวไม่พอนะ ใช้วัสดุวัตถุดิบ วัสดุนี่เป็น สำหรับรักโลกด้วย
ใช่
ถือว่าเป็นคนจิตใจ นี่
ไม่ไม่ใจอ่ะเปลืองตังกูเหมือนกันอ่ะ
<laughs> เอาละ
นี่นี่นี่
มีคนบอกร้านพี่อ้วนสวยจัง
ใช่ทำเองหมดเลยนะตอกไม้เองเลยนะ
ปอกไม้เองด้วย คือมึงเป็นปวกว่างั้น
ใช่ ไอ้พึ่งไปไหนวะ
อ่า น้ำจิ้มนะมีให้เลือก
สี่แบบเค
มีอันอันนี้อันแรกอะไรครับ
มันเป็นแกงกะหรี่
น้ำจิ้มแกงกะหรี่
ใช่อันนี้ซอสมะขามซอสมะขาม
อันนี้อะไรครับ ซอสมะขาม
ใช่
เปรี้ยวไหม
มันจะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆเอาซ่อมกินดีกว่าเลยมึงกินเนื้อได้ไหม
ถ้าอันนี้เอานิ้วคนๆได้ไหม อ่ะไม่ไม่กินเนื้อ
เดี๋ยวรอนหมูเสร็จจะค่อยกิน
อ่าอันนี้น้ำจิ้มอะไร
มันเป็นอันนี้ซีฟู้ดธรรมดา
ซีฟู้ดนะฮะ
อันนี้เทริยากิ
อันนี้
อันนี้กินกับข้าว
เทอริยากิเอาไว้กินกับข้าวอันนี้เป็นเหมือนแกงเขียวหวาน
ใช่ เป็นซอสเขียวหวานใช่
ซอสเขียวหวานนะก็
ของน้ำพริกแม่วรยาด้วยนะ
อาของน้ำพริกแม่วรยาด้วยนะ ขายของด้วย เปิดวันแรกไปอุดหนุนกันด้วยขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณมากครับ
ส่ง อี เอ็ม เอส ได้ป่ะพี่หนูไม่ไหวแล้ว ทำร้านอย่างเดียวไม่พอยังทำสาวท้องอีก
แท็กซี่ จ่ายค่าแท็กซี่ให้กูวะล่ะ
<laughs> นะ อ่ะทางร้านนี่มีชื่อนั้นเป็นชื่อร้าน Beef and Grill ใช่ไหม
ไม่ใช่ร้าน Fat Story
เออไม่ใช่ หมายถึงว่าร้าน Factory อะแต่ว่าคือ จะชูที่ Beef and Grill ใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่อยากกินเนื้อมีอย่างอื่นไหม
จะมีพวกไก่ spicy
ไก่ spicy
ใช่แล้วเป็นพวกข้าวข้าวหน้าแบบข้าวหน้าไก่เทริยากิ นี่นี่ดูป้ายได้เลยข้างบน
นี่ฮะไป มีข้าวหน้าหมูเนื้อไก่
แล้วก็มีหอยหอยเชลล์ย่าง
หมูย่างไก่ย่าง
ฝั่งนี้เคเดินฝั่งนี้มีหอยเชลล์แล้วก็มีหอยคู่
หอยเชลล์ย่าง โอ้ย นี่ครับ ไก่ย่างซอส spicy หอยแมลงภู่ทรงเครื่อง หอยเชลล์ทรงเครื่อง เฮ้ย
ตัวใหญ่
หอยหอยแมงภู่เขียนผิดป่ะ
เฮ้ยแขนถูกกูดู Google แล้ว
แมงหรือแมลง
แมลง
แมงแมง
แมลง แมลงหรือแมง
เฮ้ย
เดี๋ยวบ้องครับ
ครับผม
หอยแมงภู่หรือหอยแมลงภู่ครับ
หอยแมลงภู่ครับถ้าแมงภู่ตัวผู้ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่หอยแมลงภู่
<laughs> ใช่เหรอวะ
ใช่
เออว่าตัดแนะนำว่าตัดเล็ก
นี่คนคนดีไซน์คนดีไซน์
ประมาณนี้
ใช่คนก็จะได้แบบเดินมาได้
Fat Story อ่าลองดูแล้วกันนะ ใครที่มาตลาดวันนี้ลองแวะมาดูร้านนี้เลย พี่อ้วน
อ๋อ อันนี้คือจานอะไร
ลองได้เลย
งั้นก็อันนี้ใส่ไปในนี้ได้เลย มันจะได้แบบไม่ดูเป็น
เฮ้ย นี่ดูไกลๆมันเหมือนดิวโด้เลย
ระวังบาดนะมึงดูดิคมกริบเลยนะ
<laughs> อ๋อครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
The Gang The Gang
อีบาสนับวันนี้แต่งหญิงทุกวันเลยไอ้เหี้ย นับวันนี่เดี๋ยวก็โปงอย่างใช่เลยเนี่ย
มีมีคอนเซปต์ร้านไหมครับ
คอนเซ็ปต์มันจะเป็นเนื้อย่างนะ
ไม่ไม่เอ่อคอนเซปต์ไม่เป็น
ดีไซน์ดีไซน์ดีไซน์
ดีไซน์เหรอเอาตรงเลยนะ
อ่า อ่า
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
งบน้อยงบน้อย เราใช้
ระยะระยะจะบอยจะไม่
โหเหนื่อยดิ
อ้าว อย่าเพิ่งส่ง
อ๋อสดเหรอ
เออ
เป็นเนื้อย่างก็เป็นแบบจริงๆร้านเนี่ยพูดตรงนี้ต้องต้องให้คนนี้เลยเดอะบ้องเลย
ครับ
เป็นคนแบบว่าช่วยตั้งแต่แรก
อันนี้คือถือหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ฟรี
ผมผมโฟร์แมน
ฟรีด้วย
ผมโฟร์แมน
โฟร์แมน
อ๋อโฟร์แมนโฟร์แมน
โฟร์แมนผมคุมหน้างานคุมหน้างาน
ใช่คนนี้เลย
ดูดูวัสดุออกแบบ
แล้วคนนู้นน่ะ โฟกาว
ไม่โฟกาว
ใช่
อ้าวนั่นไงร้านเพิ่งเปิดจะโดนปิดแล้ว
แม่ค้าหลายๆร้านเขา
เพิ่งเปิดจะโดนปิดร้านซะแล้วอ้วนเอ้ยร้านนี้ครับก็ผมคิดคอนเซปต์ให้แล้วกัน
ครับสตอรี่
กินสนุกลุกนั่งสบาย
สบายกลับไม่ต้องจ่าย
ตรงตังตรงตังไม่ต้องจ่าย Fat Story
โอ้ยชอบตอนท้ายตรงทางไม่ต้องจ่าย
Fat Story ครับคอนเซปต์ร้านกินสนุกลุกนั่งสบายกินไม่ต้องจ่าย Fat Story อ่ะเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวไปก็ใครอยู่ที่ตลาดวันนี้ก็ลองแวะมาดูแล้วกันนะที่เมืองทองธานีนะครับผม นะฮะอ่ะใครที่อยู่ อีกทีหนึ่งแล้วกัน ตลาดมะลิที่ เมืองทองธานี ลองแวะกันมาที่ Fat Story ร้านนี้ ดูสัญลักษณ์ไว้เจ้าของร้านจะอ้วนนะไอ้ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
นะมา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 ให้ให้
แวะเข้ามาคุยทักทายได้ พี่ว่าน่าจะ friendly กันทั้งหมดนะ ขอบคุณทุกท่านครับผม แล้วก็แวะมาแล้วกัน โชคดี บ๊ายบาย
ไอออฟบอกเสร็จแล้วอยู่ไหนวะไหนเจ้าของร้านไปไหนไอออฟอ่ะ